ว้าย เลือดแปงธาตุพนมค่ะ อยู่หน้าวัดพระกลางทุ่งนี่ เพิ่นขายอยู่นี่เลยหม้องยูเทิร์นวัดพระกลางทุ่ง เป็นเลือดแปงหมูนี่นะ โอ้ คักขนาดเต็มจานอื้อลือ เวลากินเลือดแปงให้บีบบักนาวใส่ กันคาว ก็บ่คาวปานใด คาวเดียวก็สิหมด เออ แต่ว่ากินข้าวมาแล้ว เอาเบิ่ง เลือดแปง อืม อืม เป๊ะเวอร์ บักพริก บ่คาว อืม มัน หอม อืม หอม หอมเจียว อืม คนขายชื่ออะไรเผื่อรู้จักกัน ไม่รู้ค่ะ อยู่ตรงหน้าแยกวัดพระกลางเลยเนี่ย ตรงยูเทิร์นวัดพระกลางเลยค่ะเนี่ย แซ่บแซ่บแซ่บ อืม มันซอยหอมเจียวกระเทียมเจียวบักถั่ว บักถั่วขั่วใหม่ๆแซ่บ กินข้าวปุ้นมาแล้วจานหนึ่งสองจานแล้วมากินต่อเสย ยั่ว แซ่บ แถวนี้น่ะ สกล นครพนม มุกดาหารเนี่ย ที่มี อ่า ติดน้ำโขงนี่เซาแล้วไป แล้วก็บ่ติดคือสกลอิหยังนี่ แล้วก็สิมี อ่า คือคนเวียดเนี่ย คนเวียดนามเนี่ยนะ คนญวนหลาย เขาสินิยมกินนี่ เลือดแปง ไส้อั่ว ก็คือเลือดนึ่ง ไส้อั่วน่ะนะ นะคะ แบบนี้นะคะ อืม กินแล้วก็แซ่บอยู่ มาคนเดียว จั่งแม่นเอามาขายให้แก่เนาะ ผักแพรวนี่ก็ได้ กินตำบักหุ่งยายเพิงอยู่นี่ คือสิอิ่มแล้วล่ะมื้อนี้ กินต่อ โอ้ เลือดแปงแซ่บว่ะ ผู้เดียวเด้อ ผู้เดียว เก๋เก๋ เออ บ่เคยกินนี่เด้อค่ะ มันสิมีนี่ไส้อั่ว อั่วก็คือเลือดนึ่ง เลือดยัดไส้ ไส้อั่ว อิหยังวะ ทุกอย่างสุกหมดนะ อืม ตับไตไส้พุงเครื่องในอิหยังในนี่สุกค่ะ เลือดนี่ก็สิกึ่งดิบกึ่งดิสุก อิหยังเกาะ ฮะ <chuckles> หูดับแล้วเดะ กินข้าวแล้ว ฮะ <chuckles> อืม แซ่บอยู่ เขาสิมีวิธีเฮ็ดเขา เฮ็ดบ่เป็นมัน แซ่บ มีหมู หมูสับมั้ง เครื่องใน อ่า ถั่ว หอมเจียว บีบบักนาวใส่ แซ่บเลย แก้วดีดี แก้วเป็นตาอันดีดี อืม ร้านก็อยู่หม้อง ธาตุพนมเด้อค่ะ อยู่อำเภอธาตุพนม อยู่แยกยูเทิร์นวัดพระกลางทุ่ง อยู่ตรงข้ามวัดพระกลางทุ่งเลยนะ มาอุดหนุนเพื่อนหน่อยนะคะ อืม อืม เลือดแปลง เขาขายเลือดแปลงเขาใส่อั่วเด้อ สิมาก็มาได้นะคะ มื้อนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย